น้ำลงไป ไหลน้ำลงไปพี่น้อง นกกระยางขาว ถ้ากินพวก มันลงแมลงกินกบเขียดหน่อย มาเฝ้า นกกระยางขาวตาม พระไตรปิฎกเนาะเพิ่นบอกว่าเป็น เป็นพวกผู้หญิง ที่ มักแต่งโตพี่น้อง บ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะ ก็คือจังนางสุชาดาของ เมียคนเล็กของ ท้าวสักกะเนาะ ที่เพิ่น คือผัวเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นบ่สนใจนะพี่น้อง เพิ่นก็มีเมียสี่คน แต่ว่าคนคนเล็กนี่คือว่า บ่บ่เฮ็ดบุญนำผัวมันซะ ผัวหยังก็ ก็ นางก็คิดว่าจะ นางสิได้บุญนำจังซี่นะ แต่ว่านางบ่อนุโมสาธุการนำ เมียทั้งสามก็เฮ็ดบุญแน่ว่าจะเป็น สร้างทางกุศล ต่างๆนะพี่น้อง เฮ็ด นำ มาคามนพนะประมาณนี้ถ้าจำบ่ผิดนะ มีนาง สีตาสุธรรมมาว แล้วก็ สุชาดาเนาะอีกผู้หนึ่ง กับใครกับข้าพี่น้องว่ากัน จำบ่บ่ได้นะพี่น้องอีกผู้หนึ่ง นางสุชาดาหลังจาก ที่เพิ่น ลมหายตายจากจาก ตอนเป็นมนุษย์เนาะเพิ่นก็ได้มาเป็น นกกระยางขาวเนี่ย โอ้ยอยู่ฝนเห็นบ่พี่น้อง ไปไกลบ่ได้ได้สิพากันบิน ท้าวสักกะก็ ไปเกิดเป็นเทพอยู่สวรรค์นะ ผมมีทั้งสาม อยู่ ดาวดึงส์ประมาณนี้ละ จังซี่นะ <coughs> ก็ยังมีความอะไรว่อนต่อนางสุชาดาอยู่ ก็เลย ว่านางสุชาดาไปเกิดอยู่ไสเนาะ เลยมาเห็นว่านางสุชาดาเนี่ย มาเกิดเป็นนกกระยางขาว อย่างพี่น้องเห็นเนี่ยพี่น้อง ก็เลยลงมาหานางสุชาดาสุชาดาว่า อย่าให้กินพวก ปลาพวกอาหารเป็นๆนะให้กินอาหารตายอย่างนี้นะ นางสุชาดาก็ ตอนที่แรกตอนที่แรกเพิ่นเพิ่นนำก็สิเกินอีกทีนึงกันตอนที่แรกเพิ่นก็นำนางสุชาดา อยู่ทั้งสวรรค์พี่น้อง เกินไปอยู่ นำเมียทั้งสามคนนั่นแหละ แต่ว่า นางก็มีความอับอายนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นมันเป็นภพของ ของนกกระยางขาวสิไปอยู่นะเกิดความอับอาย ก็เลยเอามาส่งก็เลยบอกกับเมียสุดที่รักว่า เจ้าจะกินพวก สิ่งมีชีวิตให้กินอาหารตายอาหารที่มันตายนะพี่น้อง นางสุดาก็ ก็คือว่าอาหารมัน สมัยอาหารตายมันค่อยมีนะ ก็เลยลมหายใจจาก ภพชาติของนางสุชาดาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยพี่น้อง นกกระยางขาวสิบ่มีเพศผู้เด้อพี่น้องเด้อ สิบ่มีเพศผู้ เพราะว่านกกระยางขาวมีแต่ตัวแม่ วิทยาศาสตร์กับบ่สามารถพิสูจน์ได้นะพี่น้อง นี่สินะมีแต่ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เพิ่นฮู้ ว่านกกระยางขาวนี่เพิ่นฮู้มาก่อนวิทยาศาสตร์ ต้นละพี่น้อง ว่านกกระยางขาวบ่บ่มีตัวผู้ ก็คือว่าถึงเวลาเสียงฟ้าฮ้อง นกกระยางขาวก็ ตั้งท้อง แล้วก็ออกไข่ ก็ประมาณนี้พี่น้องนกกระยางขาว เขาสิเป็น ระบบของเขาอยู่สั้นมัน นั่นแหละวิบากกรรมของ ผู้หญิง ที่ เอาแต่แต่งตัววันซะบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่บ่สนใจใน เรื่องของ อานิสงส์ผลบุญทาน แล้วพาเข้าไปไกลๆพี่น้อง นกกระยางขาว เรานกกระยางขาวทั้งหลาย หรือว่านางสุชาดา ไปแล้วพี่น้องมีแต่ผู้หญิง มีแต่ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วไปแล้ว นกกระยางขาวนางสุชาดา โอ้ยไปเจ้าจะไปไหม ก็มี งามมันเป็นดอกไม้พี่น้อง อยู่ทางปลายไม้ ครับสวัสดีครับ